เออผมเรียกทีมงานผม
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เอออย่าว่าผมเรียกทีมงานผมอะ
ครับจากพี่ต้นครับ
องุ่นนี้มาจากตัวเถาครับนะส่วนใหญ่ประเทศจีนจะเป็นคนปลูก
ช่างแจ็คบางแยแพรกครับ
นะ
วิ่งวิ่งต่อไปครับ
หัวรุ่นที่สิบหกครับ SUV Turbo เอฟ ห้า รถบ้าน
มาหัวรุ่นสิบหกครับรุ่นนี้ครับ
มาเลยครับ
SUV Turbo เอฟ ห้า รถบ้านครับเชิญครับ
ลง YouTube อีกเหมือนเดิมฮะ
ใช่ใช่ครับ
เขาเป็นยูทูบเบอร์แล้วตอนนี้สบายแล้วครับ
ครับ ครับชั่วโมงนี้พี่หยองนี่นะไม่ได้ลูกใหญ่ผมถนัดของใหญ่
เยอะ
มาครับ
นี่ต้อง
มาเลยครับ
มามามา มาดูรุ่นนี้ครับรุ่นไฮไลท์ครับเป็นรุ่นที่รถเร็วที่สุดครับในรุ่นนี้รหัสหัวรุ่นสิบหกครับเป็นรุ่นของ
SUV นะครับ Turbo เอฟ ห้า รถบ้าน
ว้าวนี่นะรถบ้าน
ใช่ครับ
เนี่ยนะโอ้โหรถไปไหนหรอกพี่เอาไปเลยดึงขนาดนี้ครับ สี่หกศูนย์หนึ่งครับต้นดูไบครับช่างแจ็คบางแจ้แพร โอ้โห สุดยอดอ่ะ โอ้ พระเจ้าพระคุณรุ้ช่องครับเป็นขนาดนี้ครับแม่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว
ใช่ครับ
นี่รถบ้านนะ นะทำไปเล่นไปนี่รถบ้านในทิศใส่ใส่ให้สุด โอ้เบิร์ถอยหลังอ่าเป็นไงเบิร์ถอยหลังด้วยเย็นเก้เบิร์ถอยหลังด้วยไฮไลท์ครับวันนี้ครับ
ครับ
ไปครับตั้งแจ็คบางเจ้าแพทย์ จะตั้งเวลาไว้ที่เท่าไหร่พี่น้องพร้อมแล้ว
หนึ่งเจ็ดสองหนึ่งครับ
พี่น้องครับโอ้โหไปอย่างเครื่องไม่ธรรมดาเลยทีเดียวครับต้นดูไบครับจะจบเวลาไว้เท่าไหร่ครับระยะทางสี่ร้อยสองเมตรต้นโอ้
รถบ้าน เอฟห้า ครับ สิบสอง
โอ้ เอ้ยแบ็คเก็ตอาร์ม
เป็นไงฮะ
พันห้าครับสิบสองศูนย์ศูนย์
แจกไหมฮะศูนย์ศูนย์ศูนย์แจกไหมฮะ วันนี้ผมโดนไปเยอะแล้วครับ
นะ แม่
นะ
นะ
โดนโดนทั้งสมัครเบนเกต
เยเจ
นะโดนเพราะหน้าใหญ่ด้วย
ไปอย่างเครื่องอ่ะไปเหมือนแบบโดดโดนเลยทีแบบไปแบบลอยๆแล้วสุดยอดสุดยอด ไปก็ดี ไม่เอาแรงเหรอเฮ้ยต้องเอาแรงด้วยดิ
หัวรุ่นที่สิบสองนะครับ New X Turbo เอฟ ห้า ขับสองนะครับรถบ้าน
โอ้โหดูกัน โอ้โหไปสุดยอดครับผมคนหนึ่งจุดแปดครับมาแล้วครับพ่อแม่พี่น้องครับนะผ่านสองร้อยเมตรเข้าไปแล้ว
หนึ่งแปดสองสองครับ
โอ้โหไปอย่างนี้ระยะทางสี่ร้อยสองเมตรจบเวลาไปที่ สิบสองจุดห้าสองศูนย์เอาเฮือเอาเฮือ
มาได้ครับ
ดับเลย เราออกครับแต่ท่านต้องออกวันนี้นะจ๊ะท่านต้องออกวันนี้นะ เป็นรถที่เร็วนะรุ่นนี้นะรถนี่รถบ้านนะนี่รถบ้านนะทำมาเล่นไป
รถเร็วรถเร็ว
ดูเลยดูเลยดูออกตัวเลยเท่ไปอย่างนี้หกหนึ่งหนึ่งจุดแปดไม่ธรรมดาที่ไหนล่ะน้ำหนักสองตันกว่า
หนึ่งแปดห้าห้าครับ
พูดเอาอ่ะ
รุ่น หัวรุ่นที่สิบสองครับ New X Turbo เอฟ ห้า ขับสองครับ เอารถเข้ามา
สิบสามสี่หกเจ็ด
สิบสามจุด
ก่อนครับเลย
สิบสามสี่หกเจ็ดครับ
สี่หกเจ็ดครับ
มาดูครับ
เวลาใช้ได้เลยทีเดียว
อ่าของต้นดูไบครับมาดูอีกหนึ่งรันครับ
แหมน้ำหนักสองตันกว่า
วิ่งสิบสองศูนย์
วิ่งสิบสองสิบสองสิบสามยัดเอาเรื่องนะ
เอาเรื่องนะสุดจริงอ่ะ
โอ้ แหมเฮ้ยสไลด์ขวาเลยอ่ะ
ตอนนี้เขาชูดเฉยๆนะยังไม่เอา
เนี่ยเท่าที่บางกูรู้เนี่ยเทอร์โบ
จ้า
เอฟ ห้า เนี่ย
อ่ะ
นะ boost เต็มที่ได้เท่าไหร่อ้าวระวังหมาครับเดี๋ยวก่อนครับ
เออครับ
ไหนวะไหนเฮีย
หนึ่งเก้าเก้าหกครับ
กลับมาได้เลยแม่ โอ้โหหกสิบฟุตหนึ่งจุดเก้าเก้าหกเว้ย
ยกไปก่อนด้วยครับ
สิบสองแปดโอ้ยเชี่ยเร็วว่ะ
สองแปดสามสี่
เร็วปะใช้ได้นะ
เร็วนะ
เออ โอ้เบิร์นสวย เบิร์นอร่อย
ตอนนี้ขอเวลา
อืม
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดเก้าไปสิบเอ็ดเก้าไป
แล้วครับ ตอนนี้นะฮะ เวลาสิบเอ็ดแล้วครับ
นะ สิบสองศูนย์ศูนย์ศูนย์นะตอนนี้นะ
อ่า
ต้นดูไบ รันนี้จะดีกว่ารันแรกหรือไม่
นั่นแหละครับต้องดูแล้วครับ
ถ้าให้สวยต้อง สิบเอ็ดแปดครับ อ่ะ
มีให้ลุ้นอ่ะมีให้เล่นอ่ะ
นะ พูดง่าย มีเท่าไหร่ใส่ให้สุดครับต้นดูไบช่องแจ็คบางเจ้าแพรกจะดีกว่ารันแรกหรือไม่พี่น้อง ถ้าให้ดีนะสิบเอ็ดแปดสวยเลย เอาแล้วหกสิบหนึ่งจุดห้าพี่น้องครับมาดูเวลาครับรันนี้
หนึ่งห้าสี่สองครับ
จะดีกว่ารันแรกหรือไม่ครับรันแรกพี่ไปสิบสองจุดศูนย์ศูนย์ครับรันนี้สิบเอ็ดจุดเท่าไหร่สิบเอ็ดแปดกูว่าแล้ว
สิบเอ็ดห้าแน่นอนสิบเอ็ดห้า โอ้สิบเอ็ด
สิบเอ็ด
เป็นไง
เร็วเว้ย
แปดเก้าหกครับ
เป็นไง
เอาเรื่องอยู่เว้ยเฮ้ย
เป็นไงแม่นหรือเปล่าผมแม่นหรือเปล่า
เป็นไงล่ะ
เออ
เป็นไงล่ะ
นะแม่
เอาเรื่องอยู่ครับ
นะพี่ต้นพี่ต้นพี่ต้นยกนิ้วเลยจะบอกใช้ได้พี่ต้นนะ แม่
มามา
เย็ดเครถบ้านวิ่งสิบเอ็ดแปดเว้ยเฮ้ยที่มือเว้ยอู่ช่างกุ้งกมเก้า
มาครับ
ไหนบางมันจะมีหินกระเด็น
ใช่ใช่
แล้วมันจะ burn ไม่เต็มหน้ายางไง
เอออันนี้ชุด
แล้วมันทำให้ understand มันลื่น
โอ้โหภาษาอังกฤษกูมาอีกแล้ว
นะครับ หลังจากนั้นต้องซื้อนะไอสัตว์ทำไมรถโคงเคงวะไอ้เหี้ย
ไป
อ้าว burn ครับ
เรียกหน่อยครับรอบหน่อยครับไม่มาครับ หมุนไม่ติดนะ
เปิดรอบไปหน่อยเปิดรอบไปหน่อย เปิดรอบไปหน่อยสองครับเชิญครับ
อ้าวมาแล้วเหรอ
อ่ะ burn เลยครับ burn เลย
นี่มันต้องอย่างนี้พระเอกมาแล้ว
เออ burn อีกรอบสูงๆรอบอีกเร่งรอบอีกเร่งรอบอีก
เรียกรอบอีกเรียกรอบ
เร่งรอบอีก
รอบไม่มาเว้ยรอบไม่มาเว้ยออกแต่ควันเว้ย รอบไม่มาออกแต่ควันเว้ย
เหมือนมันเหนียวไปอ่ะ
โอ้แต่เสียงดีนะ
เออเสียงดีลองลองชูดูผมว่ามันเหนียวแหละมันเหนียวแล้วมันได้แล้วอุณหภูมิอ่ะ
เสียงดีนะ
อุณหภูมิได้แล้ว
ไม่มาไง
ท่ออินเตอร์หลุดครับท่อ
มันไม่มาไม่มา
มันไม่ชุด
อินเตอร์หลุด
นะเบิ้ล เนี่ยดูเสียงดิไม่คนเอาอ่ะ
ใช่
เออดูเสียงดิ ว้าม
อ๋อหัวรุ่นที่สิบสองมาอยู่นี่กันหมดแล้ว
ใช่ใช่เพราะว่าเขาแข่งขันในรุ่นสิบหกด้วยแล้วจบเบิ้ล
อ่า โอ้ โอ้โห เอาเรื่องว่ะเฮ้ย
เฮ้ยเสียงแม่งเอาด้วยเว้ยเฮ้ย เย็ดเค โอเคครับถอยหลังเข้าไปเลยครับถอยหลังเรียกรอบเลย เดี๋ยวมาดูหกสิบฟุตนะถ้าสองหนึ่งนะ เชี่ยไปดีนะน่ะ
สิบสองอะไรฮะสิบสองสาม
สิบสองสาม
สิบสองสามสี่สองครับสิบสองสามสี่
เย็ดเค เอาเรื่องเว้ย
เอาเรื่องแต่ละคันนี่
สองครับ
มาในหัวรุ่นสิบสองเป็นรุ่นของ
แก้ไขเรียบร้อยครับ
New X Turbo เอฟ ห้า ขับสองรถบ้าน
อ่าครับ
นะ
รุ่นนี้นะครับรุ่นสิบสองต้องเป็นขับเคลื่อนสองล้อ
ใช่ครับ
นะครับใคร
โอเค
เออ นะเขาบอกว่าไม่เน้นแรงครับเน้นคอนเทนต์
นี่ภาษาอังกฤษมาอีกแล้วโอ
นี่ เป็นไง เน้นมีรูปสวยเน้นส่วนร่วมครับพี่น้อง
้ แน่นอนจริงๆครับพี่เก่งสนธยาผมมาสอนภาษาอังกฤษอย่างเดียวเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมนะผมชอบฝรั่งครับอะไรก็
โอ้โห
yes อะไรก็ yes
ใช่ครับ
อ่าผม เฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้เฮ้ยติดแล้วเว้ยติดแล้วเว้ยสวยเว้ยเฮ้ยวันนี้เว้ย สวยเว้ยเฮ้ยเอาเว้ยเฮ้ยรันนี้เว้ยเอาให้ดีเว้ยรันสุดท้ายแล้ว
เออ
มีเท่าไหร่ใส่ให้สุดไอ้ทิศ
เออ
เอาใจช่วยเว้ย เออ เบิร์นขนาดนี้รับประกันเมียมึงไม่ทิ้งหรอก
เมียรักเมียหลงเลยฮะ
เมียหลงอยู่แล้วไม่ทิ้งยังไงก็ไม่ทิ้ง
เมียเขาเพื่อนเพื่อนเอาใจช่วย
พร้อมแล้ว เฮ้ยเฮ้ยไปดีเฮ้ยหกเย็ดเท่เอาเรื่องไว้เฮ้ย
หกสิบฟุตไม่ขึ้นนะ
หกสิบฟุต
ไม่เป็นไรดูเวลาท้ายอย่างเดียว
อ้าว ยกก่อนครับ
เหมือนยกแล้วอ่ะ
ยกก่อนนะท่อน่าจะหลุดครับสามห้า
ดับเหรอ รถดับใช่ไหมเออน่าจะดับ
สามห้าหนึ่งหก
ไปทีมงานไปดูหน่อยครับทีมงานไปดูหน่อยขับมอไซค์ไปดูหน่อยฮะ
น่าจะควันขาวปุ๊บแล้วรถดับเลย
เออหนึ่งอะ
นะอาการ